ทำไมเราจึงไม่สนใจพระในตัวเรา เพราะเรื่องอะไร ก็เพราะเรื่องเราไม่สนใจเรื่องชีวิตนี้เอง ความเป็นพระแบบนี้ไม่ต้องมีเครื่องหมาย ไม่ต้องมีเครื่องหมายเลย นี่เรียกว่าสัจจะแท้ ไม่เปลี่ยนแปลงถึงจะมีผู้รู้ก็มีอยู่อย่างนั้น ไม่มีผู้รู้ก็มีอยู่อย่างนั้น สมัยที่พระพุทธเจ้า เกิดมา ถือศาสนาพราหมณ์ก็ยังไม่รู้ก็ยังไม่มีคนพูด ก็พูดเรื่องการให้ทานรักษาศีลทำกรรมฐานจนพระองค์ มาบำเพ็ญทางจิต ได้รู้แจ้งเห็นจริงท่านจึงประกาศว่า ธรรมะ มีมาก่อนพระพุทธเจ้าเนี่ย ธรรมะคือพระนั่นเอง พระจึงแปลผู้ประเสริฐ พระแปลว่าพรก็ได้คือไปเทศของจริงพูดของจริงให้คนฟัง ไม่โกหกไม่หลอกลวง ถ้าพูดของจริงให้คนฟังแล้วคนทุกคนต้องการของจริง แต่ของไม่จริงมาพูดปกปิด มันก็เลยไม่รู้มันเป็นอย่างนั้น ที่หลวงพ่อพูดนี่เป็นสัจจะขั้นแรกเขาเรียกว่าพระโสดาบันบุคคลเนี่ย พระโสดาบันบุคคลนั้นยังมีครอบครัวผัวเมียตามประเพณีโลก จบเป็นสายมนุษย์เป็นเทวดาไม่ไปตกนรกอีกแล้วนี่เห็นว่าอย่างนั้น สูงขึ้นไปก็เป็นพระสกิทาคาเป็นพระอนาคาเป็นพระอรหันต์เนี่ยเป็นอย่างนั้น พระอรหันต์ไม่ใช่นั่งอยู่นี่ไปเห็นตับไตไส้ปอดคนนั้นคนนี้อันนั้นพระอรหันต์นอกตัวผิดปกติ เมื่อคนใดผิดปกติไปแล้วเขาเรียกว่าบ้าบ้านหลวงพ่อ คนใดมีปกตินั้นเขาเรียกว่าเป็นคนมีสติ การทำพูดคิด เป็นปกติ ก็เรียกว่ามีสติสามารถมองเห็นจิตใจตัวเองได้เนี่ยเป็นอย่างนั้น จิตใจเนี่ย มันหลอกเราอย่างที่หลวงพ่อพูดให้ฟัง มันไม่ใช่เป็นตนเป็นโตเราจะไปมองเส้นรูปกายภายนอกนี่ไม่ได้ คนนั้นสวยคนนั้นรวยเนี่ยคนสวยคนรวยทุกข์ก็มีนะ คนไม่สวยไม่รวยไม่ทุกข์ก็มีนะนั่นเป็นอย่างนั้น จึงว่าพระพุทธเจ้าสอนให้แก้ปัญหาแต่เรื่องทุกข์เท่านั้น คนไม่มีทุกข์ทำการทำงานตามหน้าที่งานก็ก้าวหน้า พระพุทธเจ้าท่านทำการทำงานตามหน้าที่จนหมดลมหายใจนี่พระพุทธเจ้าท่านสอนคน ท่านไม่ทิ้งหน้าที่รู้ธรรมะแล้วไปอยู่คนเดียวอันนั้นดีแต่ว่ามันไม่ถูกต้อง ธรรมะอย่างที่หลวงพ่อพูดนี้นะรู้แล้วสงวนลิขสิทธิ์ไม่ให้คนอื่นรู้ไม่ได้ รู้แล้วทำลายเสียไม่ได้ มันไม่เป็นของใครเนี่ยเป็นของบุคคลผู้ที่รู้เท่านั้นเอง ใครรู้เป็นของคนนั้นเป็นสมบัติของคนนั้น จะหยิบยื่นให้กันไม่ได้เพื่อนฝูงจะหยิบยื่นให้กันไม่ได้ พ่อแม่จะหยิบยื่นให้กันไม่ได้ จึงว่าเพียงแต่แนะนำวิธีการเท่านั้น ทำให้รู้ไม่ได้เป็นอย่างนั้น บัดนี้เมื่อพูดมาถึงตอนนี้ก็เลยจะมาพูดกันอีกพักหนึ่ง คำว่าสัจจะนี่นะ ตอนนี้ฟังแล้วเข้าใจคนมีปัญญา คนไม่มีปัญญาฟังอาจ จะไม่เข้าใจ ตอนเช้าบัดนี้หลวงพ่อเลยจะไม่พูดเรื่องสมถะกรรมฐาน ตอนเช้าหลวงพ่อไปเดินจงกรม เดินกลับไปกลับมามีตะขาบตัวหนึ่ง มันกัดหลวงพ่อแต่ก่อนหลวงพ่อเลยจับเทียนไขตามไป มากลัวมันจะกัด พอดีตามไปไม่เห็นหลวงพ่อเอาเทียนไขมาใต้ไว้ที่เดิม หลวงพ่อก็เดินกลับไปกลับมา ตัวหลวงพ่อเนี่ย สะดุดไปเหมือนกับ อะไรทั้งหมดหลุดออกไปทั้งหมดเลย นี่ คือว่าเรารู้จัก ควรศึกษาเรื่องนี้ให้ถูกต้อง ศึกษาให้เป็นไว้ทีเดียวนี้เดี๋ยวตายเสียก่อนตายอย่างเมื่อมีลมหายใจนี่ท่านว่าอย่างนั้น อันนี้ทุกคนต้องประสบจริงๆเรื่องนี้หนีไม่พ้นระยะทุกคนเนี่ยจะตาย ต้องเป็นเรื่องนี้ก่อนอย่างน้อยต้อง3 นาทีหรือ5 นาทีจึงจะหมดลมหายใจได้หลวงพ่อประกันได้คำพูดคำนี้ แล้วเราศึกษาให้มันรู้ว่าทีเดียวนี้มันจะไม่สบายหรือมันจะไม่ดีหรือ เราศึกษาวิธีนี้เนี่ยมันง่ายที่สุดที่ว่าธรรมะที่มันเป็นแล้ว มันมีอยู่แล้วเราไม่ศึกษาของจริงมันก็เลยไม่รู้ของจริงเท่านั้นเอง ธรรมะมันเป็นอย่างนั้น คือมันหลุดจากกันเอง เหมือนเราจะพูดยังไงเราเอาของอะไรวางไว้เราไปกดเนี่ย กดแล้วมันหลุดไปคนเดียวมันหลุดคนเดียวในขณะที่มันหลุดนั้นหลวงพ่อเข้าใจว่า เนื้อเรานี่มันแดง เราเอามือไปแตะเข้าที่มันขาวทั้งหมดเลย เหมือนกับสำลีไม่มีน้ำนี่เองเป็นอย่างนั้น นี่หลวงพ่อเปรียบให้คนฟังหลายคนเหมือนกับเสือกไหนล่อน เราผูกไว้ส้นนั้นส้นนี้ ตึงๆแล้วไปตัดตรงกลาง ตัดตรงกลางแล้วดึงเข้าหากันไม่ถึงเขาก็ยกเอามาไว้อายตนะ ตาเห็นหูฟังเสียงอย่าให้มันมีเห็นดีเห็นงามเสียงพ่อเสียงอันนั้นมันเป็นคำพูดแต่เมื่อเราถึงตัวเข้า กฎธรรมชาติจริงๆเลยมันหลุดกันแล้วแต่นานแล้วแต่เราไม่รู้นี่จึงว่าเกิดไม่มี ตายไม่มี เราควรศึกษาธรรมะอันนี้ทุกคนต้องประสบ คนจนก็ต้องประสบคนรวยก็ต้องประสบเรื่องนี้ถ้าหากเราไม่เป็นอย่างนี้คนน่าจะอยู่ในวัฏฏะ วัฏฏะสงสารยืนยาวนานสำหรับบุคคลผู้ที่ไม่รู้ธรรม ธรรมะนี่ว่ามันอยู่ไกล คนไม่รู้ธรรมนี่ว่าตายแล้วจึงเอาสวรรค์ตายแล้วจึงเอานิพพานเนี่ยว่าอย่างนั้นกลางวันนานค่ำกลางคืนนานแจ้ง สำหรับบุคคลผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยมันนอนไม่หลับเด็ก กลางคืนก็โอ๊ยปัญญาจะแจ้งมาเนาะนอนไม่หลับเนี่ยกลางวันก็ปัญญาจะค่ำเนาะเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น สำหรับทางยาวไกล สำหรับบุคคลผู้ที่หาบของหนักเมื่อลา ปัญญาจะถึงเนาะเพราะไม่เข้าใจธรรมะนั่นเอง ความจริงแล้วทางระยะ2 กิโลก็2 กิโลเท่าเดิมนี่10 กิโลก็10 กิโลเท่าเดิมนิพพานมันไม่ไกลมันอยู่ที่หน้าเรานี่เอง แต่เราไม่เข้าใจเท่านั้นเอง ที่หลวงพ่อมาแนะนำ วิธีปฏิบัติให้ แล้วก็แนะนำความเป็นแต่หลวงพ่อทำให้ไม่ได้ เพียงแนะนำวิธีการ ความเป็นนั้นพวกคุณทำเอง เป็นเองรู้เองเห็นเองเข้าใจเอง เมื่อเห็นเองเป็นเองเข้าใจเองแล้วจะไปเชื่อใคร ก็ยกมือไหว้ตัวเองได้เพราะว่า คุณดีคนงามมีอยู่ในตัวคนทุกคนนี่พระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนั้นจึงว่า จิตของผู้ใดตั้งมั่นอย่างดีไม่หวั่นไหว เพราะไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์ใดๆเขาจะมาสรรเสริญเดินยอก็ตาม เขาจะมานินทาว่าร้ายก็ตาม ก็เราอยู่ด้วยของเราเองเพราะเรามีอย่างนี้สมมติเรามีเงิน10 บาทนะ เราจะไปยินดีเงิน100 บาทของเขาเราจะได้ไหมมันไม่ได้ เราต้องยินดีเงิน10 บาทของเรานี่อันนี้ก็เช่นเดียวกัน เรารู้ธรรมะแบบนี้ไม่จะไปดีใจกับเขาเหาะเหินเดินล้วงดำดินบินบนนับเม็ดหินเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรทะเลอันนี้ก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา เรื่องของเราต้องมาแก้ปัญหาการขัดแย้ง ภายในจิตใจของเรานี่เอง ไม่ให้ทุกข์เกิดขึ้นนี่ อยู่กับใครก็ได้นี่นี่ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงรู้ธรรมเห็นธรรมเข้าใจธรรม ธรรมะจึงคือทุกคนนั่นเอง ไม่ผิดไปจากคนธรรมะคือชีวิตธรรมะแปลว่าทรงไว้ นี่อันไว้ ธรรมะเนี่ยมันพูดยากนะ แต่ตัวสำคัญคือให้เราพยายามทำความรู้สึกตัว มันคิดให้รู้แต่อย่าเข้าไปในความคิด มาทำความรู้สึกอันนี้เป็นสำนวนสั้นๆ เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าทุกข์ต้องกำหนดรู้ สมุทัยต้องละ มรรคต้องเจริญนิโรธทำให้แจ้ง4 ข้อพอแล้ว ทุกข์ต้องกำหนดรู้มากำหนดการเคลื่อนไหว สมุทัยต้องละถ้าเราไปดูความคิด ไปดูลมหายใจมันเข้าไปในความคิดมันก็ปรุงเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยเป็นสังขารนี่เป็นอย่างนี้ บัดนี้เรามาดูการเคลื่อนไหว ตัวความคิดมันถูกหยุด เราก็เลยรู้โอ้สมุทัยต้องละมันละแล้วมักต้องเจริญทำบ่อยๆนี่เป็นอย่างนั้น นิโรธทำให้แจ้งมันก็จะไปถึงที่สุดของทุกข์เพราะเราได้กระแสแล้วได้ต้นทางแล้วเท่านั้นเอง ไม่มีเรื่องอะไร ที่หลวงพ่อพูดนี่นึกว่าทุกคนจำได้นะ เพราะว่าได้พูดธรรมะมาให้พวกเราฟังวันนี้ก็นึกว่า พอสมควรแก่เวลาแล้วเพราะว่าในขณะนี้ก็ 12 โมงกับ 50 นาทีนะ <laughs> ก็พูดมายังไม่ถึงชั่วโมงก็เห็นว่าพูดไปมากมันยาวจำไม่ได้ เอาพูดแต่เนื้อหาสาระที่จะจับไปใช้กับชีวิตของเราเท่านั้นเอง ท้ายที่สุดนี้อาตมาพร้อมด้วยพระสงฆ์และญาติโยมมานั่งฟังธรรมะอยู่ณสถานที่นี้ อาตมาขออ้างอิงเอาคุณของพระพุทธเจ้า และพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและคุณของพระตาสาวกพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเตือนจิตสกิจใจของพวกเรา ให้พวกเราได้ประพฤติดีปฏิบัติชอบตามอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าสัตว์ทั้งหลายคือเราตถาคตคือกัน เมื่อยังไม่รู้ก็ล้มลุกคลุกคลาน สัตว์ทั้งหลายเหมือนเราตถาคตมีอวัยวะเหมือนกัน สัตว์ทั้งหลายเป็นตถาคตแต่เป็นสาวกพุทธะแต่ไม่ใช่เป็นพระพุทธเจ้าเรียกว่าพุทธานุพุทธัง สามะศีลทิฏฐิงผู้ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้าจึงมีศีลและทิฏฐิเสมอกันนะ ข้อที่สี่ท่านว่าสัตว์ทั้งหลาย เราผู้เป็นตถาคตไปถึงแล้วแห่งนั้น และจึงนำมาสอนพวกเธอทั้งหลายให้พวกเธอทั้งหลายจงประพฤติปฏิบัติตาม อย่างเราตถาคตนี้ก็จะรู้จะเห็นจะเป็นจะมีอย่างเราตถาคตนี้อันนี้เป็นคำมั่นสัญญาของพระพุทธเจ้าแต่ตัวอาตมาทำอย่างนี้ ก็เลยรู้อย่างนี้ ก็เลยนำแต่เรื่องนี้มาพูดมาสอนขอให้ทุกคนทุกคนจงประสบพบเห็นเอาคือจิตใจสะอาด จิตใจสว่าง จิตใจสงบ จิตใจปกติ จิตใจผ่องใส จิตใจว่องไวสามารถมองเห็นอะไรได้ทุกอย่างในชีวิตนี้เมื่อเวลาอันใกล้นี้
หลวงพ่อเทศบอกว่า ธรรมะนะครับคำว่าธรรมะเนี่ยมันมีความหมายตั้งหลายอย่างคำว่าหน้าที่ธรรมะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นธรรมะผมไม่เข้าใจคำว่าธรรมะนี่นะมันมี ความกว้างแค่ไหนนะครับอยากให้หลวงพ่อช่วยอธิบายเพิ่มเติมให้ด้วยครับ
ธรรมะเนี่ยเหมือนกับใบไม้ในป่า พระองค์ท่านว่าความรู้ของพระองค์นั้นรู้มากเหมือนใบไม้ในป่า แต่จะเอามาเป็นยารักษาโรคให้หายเพียงกำมือเดียวเท่านั้น ธรรมะมันจึงมีมาก ใครพูดอยู่ที่ไหนก็ธรรมะ แต่ตัวสำคัญเอามาแก้ปัญหาการขัดแย้งภายในจิตใจ นี่คือธรรมะจริงๆคือพระพุทธเจ้า สามารถมองเห็นอะไรผิดอะไรควรเนี่ยเป็นอย่างนั้น สังคมมันต้องทำไม่ทำไม่ได้ ควรทำงานอันนี้สังคมเขาทำอย่างนั้น ไม่ทำอย่างนั้นมันไม่ได้ต้องทำเป็นอย่างนั้นแต่ว่าถ้าเราไม่ทำกับสังคมมันก็เป็นการขัดแย้งขึ้นมา นี่เป็นอย่างธรรมะจึงคือชีวิตอย่าให้ชีวิตเป็นทุกข์นั่นคือธรรมะ ดังนั้นพระสาวกทุกองค์ตั้งแต่พระโสดาบันบุคคลทำงานไม่ทุกข์